สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เรามีเรื่องอะไรจะนำเสนอ เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ทุกปีในเดือนรอมฎอน ซึ่งเป็นเดือนที่เก้าตามปฏิทินทางจันทรคติของอิสลาม เป็นช่วงเวลาที่มุสลิมทั่วโลกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านคน ทั้งชายและหญิงที่พ้นวัยแห่งความเป็นเด็กแล้ว จะต้องปฏิบัติหน้าที่ทางศาสนาที่สำคัญประการหนึ่งนั่นก็คือ การถือศีลอด ตามหลักการอิสลาม การเจตนาหลีกเลี่ยงหน้าที่นี้ถือเป็นบาป การถือศีลอดตามความหมายทางศาสนาของอิสลาม คือการงดเว้นจากการกินการดื่ม การเสพ และการมีความสัมพันธ์ทางเพศ ตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้น จนถึงดวงอาทิตย์ตก ตลอดทั้งเดือนรอมฎอนของทุกปี ซึ่งอาจจะมีระยะเวลา ยี่สิบเก้า หรือ สามสิบ วัน โดยมีเจตนาว่าทำเพื่ออัลลอฮ์ เมื่อเราศึกษาจากคัมภีร์อัลกุรอาน ซึ่งเป็นคัมภีร์ที่บันทึกวจนะของอัลลอฮ์ ผู้ทรงกำหนดให้เราถือศีลอด เราได้พบบทบัญญัติเกี่ยวกับเรื่องการถือศีลอดว่า โอบรรดาผู้ศรัทธา การถือศีลอดได้ถูกกำหนดแก่สู่เจ้า เช่นเดียวกับที่ได้ถูกกำหนดแก่บรรดาผู้คนก่อนหน้าสู่เจ้า ทั้งนี้เพื่อที่สู่เจ้าจะได้รู้จักยับยั้งตนเอง และเกรงกลัวพระเจ้า จากบทบัญญัติดังกล่าว ทำให้เราได้รู้ว่าวัตถุประสงค์สำคัญของการถือศีลอดก็คือ เพื่อที่สู่เจ้าจะได้รู้จักยับยั้งตนเอง และเกรงกลัวพระเจ้า การยับยั้งตนเอง หมายถึงการยับยั้งจากการกิน การดื่ม และการมีความสัมพันธ์ทางเพศซึ่งเป็นความต้องการขั้นต่ำของสัตว์ทั้งหลายโดยทั่วไป ส่วนความเกรงกลัวพระเจ้านั้นเป็นวัตถุประสงค์สำคัญที่อิสลามต้องการจะปลูกฝังให้แก่ผู้ศรัทธาเกิดความรู้สึกเกรงกลัวพระองค์ เพราะในเดือนรอมฎอนบางสิ่งบางอย่างที่เราเคยกินและเคยทำได้ถูกสั่งห้ามเป็นการชั่วคราว ตลอดเวลากลางวันเรายังงดเว้นได้ทั้งๆที่ไม่ใช่ของต้องห้าม เรามีเงินอยู่ในกระเป๋าแต่เราก็ไม่ซื้ออะไรกินเราสามารถที่จะแอบกินได้ แต่เราก็ไม่ทำ เพราะเรามีความสำนึกว่าพระเจ้าเฝ้ามองเราอยู่ ดังนั้น เมื่อพ้นจากเดือนถือศีลอดไปแล้ว การถือศีลอดจะเป็นบทเรียนสอนให้เราเกรงกลัวพระเจ้า และงดเว้นจากการกิน หรือทำในสิ่งที่พระองค์ทรงห้าม เป็นการถาวร เช่น สุรา การพนัน ดอกเบี้ย การผิดประเวณี และอบายมุขอื่นๆ ซึ่งไม่เกิดประโยชน์อะไรต่อตัวเอง และสังคมแต่ประการใด นอกจากนั้นแล้วจากบทบัญญัติแห่งคัมภีร์อัลกุรอานดังกล่าวข้างต้นยังบอกให้เราได้ทราบว่าการถือศีลอดมิใช่เพิ่งจะมีขึ้นในสมัยของท่านนบีมูฮัมมัด เมื่อประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีก่อนหากแต่ได้มีการก่อนหน้านี้นานแล้ว การศึกษาประวัติศาสตร์ทำให้เรารู้ว่าในศาสนาฮินดูซึ่งเป็นศาสนาเก่าแก่ในอินเดียก็มีการถือศีลอดเช่นกันโดยพวกพราหมณ์จะถือศีลอดในวันที่สิบเอ็ดและสิบสองของทุกเดือนดังนั้นพวกพราหมณ์จะถือศีลอดปีละยี่สิบสี่วัน พวกโยคีชาวอินเดียบางคนจะถือศีลอดโดยการงดเว้นจากการกินและดื่มเป็นระยะเวลาสี่สิบวันเช่นเดียวกับผู้ที่นับถือศาสนาเชน ชาวอียิปต์โบราณก็ถือว่าการถือศีลอดเป็นพิธีกรรมทางศาสนาอย่างหนึ่ง ในศาสนาโซโรอัสเตอร์ถึงแม้ว่าจะไม่มีข้อกำหนดเรื่องการถือศีลอดแก่บุคคลทั่วไป แต่คัมภีร์ของศาสนานี้ก็กำหนดให้นักบวชของตนถือศีลอดด้วยเช่นกัน สำหรับพวกยิวการถือศีลอดถูกถือว่าเป็นหน้าที่ทางศาสนาที่ทุกคนจะต้องปฏิบัตินบีมูซาหรือโมเสสก็ใช้เวลาสี่สิบวันถือศีลอดบนภูเขาซีนายก่อนที่จะได้รับบทบัญญัติกฎหมายจากพระผู้เป็นเจ้าพวกยิวจึงถือว่าเป็นการดีที่จะถือศีลอดสี่สิบวันและถือว่าวันที่สี่สิบเป็นวันบังคับในการถือศีลอดซึ่งวันสุดท้ายนี้จะตรงกับวันที่สิบเดือนเจ็ดตามปฏิทินของยิวและวันนี้ถูกเรียกว่าวันอาซูรอแปลว่าที่สิบและวันนี้เองที่คัมภีร์เตารอตหรือบัญญัติสิบประการได้ถูกประทานแก่นบีมูซา ในศาสนาคริสต์ก็มีการถือศีลอดพระเยซูหรือนบีอีซาก็เคยถือศีลอดเป็นเวลาสี่สิบวันในป่า นบียะฮยาหรือยอนแบปติสต์ก็เคยถือศีลอดร่วมกับสาวกของท่านเช่นกัน ในแผ่นดินอาระเบียก่อนหน้าสมัยท่านนบีมูฮัมมัด พวกชาวอาหรับกุเรชก็เคยถือศีลอดในวันอาซูรอ ซึ่งเป็นวันที่สิบของเดือนมุฮัรรอม เพราะในวันนั้นเป็นวันเปลี่ยนผ้าคลุมกะบะห์ผืนใหม่แต่ในนครมะดีนะห์พวกยิวก็ยังคงถือศีลอดในวันที่สิบเดือนเจ็ดตามปฏิทินของพวกตน สรุปก็คือการถือศีลอดเป็นมาตรการหนึ่งซึ่งอิสลามนำมาใช้เพื่อฝึกมนุษย์ให้รู้จักยับยั้งชั่งใจในการกินและรู้จักเกรงกลัวพระเจ้าเพราะถ้าหากมนุษย์ไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจในการกินและไม่เกรงกลัวพระเจ้าแล้วมนุษย์ก็จะกินทุกอย่างโดยไม่รู้จักพอและจะกินแม้กระทั่งป่าหรือภูเขา เนื่องจากการถือศีลอดเป็นบทบัญญัติที่พระผู้เป็นเจ้าได้กำหนดไว้ให้มนุษย์ได้ปฏิบัติมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้ว แต่เนื่องจากผู้คนในศาสนาต่างๆเข้าใจและถือศีลอดกันอย่างผิดๆดังนั้นพระผู้เป็นเจ้าจึงได้ส่งนบีมูฮัมมัดมาปฏิรูปการถือศีลอดให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์และวิธีการที่พระผู้เป็นเจ้าต้องการดังนี้ หนึ่ง ก่อนหน้าสมัยอิสลาม ผู้คนในบางศาสนาได้ถือเอาการถือศีลอดเป็นเครื่องมือทรมานร่างกายเพื่อความหลุดพ้นทางด้านจิตวิญญาณ ความเข้าใจผิดเช่นนี้ ปัจจุบันยังคงเห็นได้ในหมู่พวกโยคีในอินเดีย ที่อดอาหารจนร่างกายซูบผอม แต่เมื่ออิสลามมา อิสลามได้บอกให้ผู้ศรัทธาได้รู้เป็นการชัดเจนว่าวัตถุประสงค์ของการถือศีลอดมิใช่เพื่อทรมานร่างกาย แต่เพื่อเป็นการฝึกฝนให้มนุษย์ได้รู้จักยำเกรงพระเจ้า ดังที่กล่าวมาข้างต้น สอง ในศาสนาก่อนหน้าอิสลาม การถือศีลอดเป็นข้อบังคับสำหรับคนในบางชนชั้นเท่านั้น เช่น ในศาสนาฮินดู การถือศีลอดมิได้เป็นข้อบังคับสำหรับคนที่มิใช่พราหมณ์ ในหมู่ผู้นับถือศาสนาโซโรอัสเตอร์ การถือศีลอดเป็นข้อบังคับสำหรับพวกพระและนักบวชเท่านั้น ในกรีก ผู้หญิงเท่านั้นที่ต้องถือศีลอด แต่ในอิสลาม การถือศีลอดเป็นสิ่งดี ดังนั้น การถือศีลอดจึงได้ถูกกำหนดให้เป็นข้อบังคับสำหรับมุสลิมทุกคน ทั้งชายและหญิงที่พ้นวัยเป็นเด็กแล้ว สาม โดยทั่วไปศาสนาอื่นนอกจากอิสลาม มักจะใช้ปฏิทินสุริยคติกำหนดเวลาการถือศีลอด ซึ่งทำให้ผู้นับถือศาสนานั้นต้องถือศีลอดในฤดูกาลเดียวกัน โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลง ถ้าหากเดือนถือศีลอดถูกกำหนดในฤดูร้อน ผู้นับถือศาสนานั้นจะต้องถือศีลอดในฤดูร้อนตลอดไป ซึ่งทำให้ผู้ถือศีลอดต้องทนลำบาก อดอาหารในฤดูกาลเดียวกันไปตลอดชีวิต แต่อิสลามได้ใช้ปฏิทินทางจันทรคติ เป็นตัวกำหนดเวลาการถือศีลอด ดังนั้นผู้ถือศีลอดในอิสลามจึงได้ถือศีลอดได้ในทุกฤดูกาล สี่ ในคัมภีร์ของศาสนาอื่นมิได้ระบุรายละเอียดการถือศีลอดไว้เป็นการชัดเจน เช่น ข้อยกเว้นจากการถือศีลอดแก่บางคนในบางสถานการณ์ คัมภีร์ไบเบิล ฉบับเลวิติโก สิบหกจุดสองเก้า กล่าวว่า ถ้าคนแปลกหน้าที่ถึงแม้จะไม่ใช่ยิว แต่เมื่อมาอยู่กับพวกยิว ก็จะต้องถือศีลอดด้วย แต่ในอิสลาม คัมภีร์อัลกุรอาน กำหนดไว้เป็นการชัดเจนว่า การถือศีลอดได้รับการยกเว้นสำหรับคนป่วยและคนเดินทาง แต่หลังจากเดือนรอมฎอนแล้วก็ให้ถือศีลอดชดใช้ในวันที่ขาดไป นอกจากนั้นแล้ว หญิงมีครรภ์ก็ได้รับการยกเว้นจากการถือศีลอด ถ้าการถือศีลอดจะเป็นอันตรายต่อตัวผู้หญิงเอง หรือต่อเด็กในครรภ์ ผู้หญิงที่มีประจำเดือนก็ได้รับการยกเว้น แต่เมื่อหมดประจำเดือนแล้วก็ค่อยถือชดใช้ในวันที่ขาดไปให้ครบ ห้า ศาสนาโบราณบางศาสนา มีการถือศีลอดด้วยการอดอาหาร ต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลา สี่สิบ วัน บางครั้งก็อนุญาตให้กินทุกอย่าง ยกเว้นข้าวและเนื้อ ในระหว่างการถือศีลอด ในหมู่ผู้นับถือศาสนาเชในอินเดีย การถือศีลอดครั้งหนึ่งจะใช้เวลาหลายอาทิตย์ พวกนักบวชชาวคริสเตียนในอาระเบียก่อนหน้าอิสลาม ก็เคยถือศีลอดต่อเนื่องกันเป็นเวลาหลายวัน ส่วนพวกยิวก็จะถือศีลอดโดยการอดอาหารเป็นระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่อิสลามจะถือสายกลาง โดยกำหนดให้มุสลิมงดเว้นจากการกิน และการดื่มทุกอย่างตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้น จนถึงดวงอาทิตย์ตกเท่านั้น หก ข้อปฏิบัติอย่างหนึ่งในการถือศีลอดของชาวยิวก็คือ หลังจากการละศีลอดแล้ว พวกยิวได้รับอนุญาตให้กินอะไรก็ได้ ที่พวกเขากินในตอนที่ละศีลอด หลังจากนั้นแล้วจะกินอะไรไม่ได้อีก พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อละศีลอดเสร็จแล้ว ก็เริ่มถือศีลอดต่อเลยทันที ธรรมเนียมการถือศีลอดของพวกอาหรับเอง ก็กำหนดว่า ถ้านอนหลับไปในตอนกลางคืนแล้ว ก็จะตื่นขึ้นมากินอะไรในตอนดึกไม่ได้อีกต่อไป ดังนั้นจึงมีบางคนที่เพลียจากการถือศีลอดในตอนกลางวัน และเผลอหลับไปในตอนกลางคืน แต่เมื่อตื่นขึ้นมากลางดึกแล้ว ไม่สามารถกินอะไรได้ในวันรุ่งขึ้น บางคนจึงหิวจนเป็นลมสลบไปก็มี แต่ในอิสลามหลังจากการละศีลอดแล้ว อิสลามอนุญาตให้ผู้ถือศีลอด กินและดื่มได้เรื่อยไป จนกระทั่งถึงรุ่งอรุณ เจ็ด ในสมัยก่อนหน้าอิสลาม ในช่วงเวลาของการถือศีลอด สามีและภรรยาจะนอนแยกกัน แต่เนื่องจากการทำเช่นนี้เป็นการฝืนธรรมชาติ เมื่อเกิดความต้องการทางเพศขึ้นมา สามีภรรยาชาวอาหรับจึงต้องแอบมีความสัมพันธ์ทางเพศกัน ดังนั้น อิสลามจึงห้ามการมีความสัมพันธ์ทางเพศ แต่เฉพาะในช่วงเวลากลางวัน ระหว่างการถือศีลอดเท่านั้น แต่อนุญาตให้มีความสัมพันธ์ทางเพศได้ในตอนกลางคืน แปด การหลงลืมและการผิดพลาดโดยไม่เจตนา เป็นที่ได้รับการให้อภัยในอิสลาม ดังนั้น ในระหว่างการถือศีลอด ถ้าหากใครกินหรือดื่ม เพราะการหลงลืมหรือไม่มีเจตนา การถือศีลอดในวันนั้นก็ยังคงไม่เสีย เมื่อนึกขึ้นได้ก็ให้หยุดกินและถือศีลอดต่อไป จนกระทั่งครบวัน การอาเจียนหรือการมีอสุเคลื่อนออกมาโดยไม่ตั้งใจ ก็ไม่ทำให้เสียการถือศีลอดเช่นกัน เก้า ในหมู่ชาวยิวถือว่าการถือศีลอดเป็นการรำลึกถึงความทุกข์ยากลำบาก และเป็นสัญลักษณ์ของความโศกเศร้า ดังนั้นในระหว่างการถือศีลอด พวกยิวจะไม่ล้างหน้า และจะทำตัวให้ดูเป็นผู้เศร้าโศก นบีอีซาหรือพระเยซูจึงได้กล่าวว่า เมื่อท่านถืออดอาหาร อย่าทำหน้าเศร้าหมองเหมือนคนหน้าซื่อใจคด ด้วยเขาทำหน้าให้มอมแมมเพื่อให้คนเห็นว่าเขาถืออดอาหาร เราบอกความจริงแก่ท่านว่า เขาได้บำเหน็จของเขาแล้ว ฝ่ายท่านเมื่อถืออดอาหาร จงล้างหน้าและเอาน้ำใส่ศีรษะ เพื่อคนจะไม่ได้รู้ว่าถืออดอาหาร แต่ให้ปรากฏแก่พระบิดาของท่าน ผู้ทรงเห็นในที่ลี้ลับ และจะทรงประทานบำเหน็จแก่ท่าน เช่นเดียวกันในอิสลาม การใช้น้ำมันใส่ผม การใช้น้ำหอมของผู้ชาย ในขณะที่ถือศีลอด ไม่เป็นที่ต้องห้าม การล้างหน้า การถูฟัน และการอาบน้ำก็เป็นที่อนุมัติ เพราะการถือศีลอดมิได้มีวัตถุประสงค์เพื่อการทนทุกข์ทรมาน จนทำให้ผู้คนเห็นว่าการปฏิบัติตามคำบัญชาของอัลลอฮ์เป็นเรื่องยากและไม่อยากทำ สิบ นอกเหนือจากการถือศีลอดภาคบังคับในเดือนรอมฎอนแล้ว ท่านนบีมูฮัมมัดก็ยังได้ถือศีลอดในบางวันของสัปดาห์ เป็นการเฉพาะของท่านด้วย การถือศีลอดประเภทนี้ไม่เป็นการบังคับสำหรับมุสลิม แต่เป็นข้อแนะนำว่าใครทำได้ก็ถือเป็นการดี ผลดีของการถือศีลอด หนึ่ง ประการแรกก็คือเพื่อเป็นการฝึกให้เกิดความรู้สึกยับยั้งตนเองและเกรงกลัวพระเจ้า โดยปกติแล้วแรงกระตุ้นให้ทำบาปนั้นมักจะเกิดขึ้นจากความมีต้องการเยี่ยงสัตว์มากเกินพอดี แต่การถือศีลอดจะช่วยลดความรู้สึกทางด้านนี้ลง ด้วยเหตุนี้ท่านนบีจึงได้แนะนำชายหนุ่มที่ยังไม่สามารถแต่งงานและไม่สามารถควบคุมความต้องการทางเพศของตัวเองได้ ให้ถือศีลอดเพราะการถือศีลอดจะช่วยลดอารมณ์ทางเพศลง สอง การถือศีลอดทำให้คนร่ำรวยและคนมีอันจะกินรู้สึกถึงความหิวและความกระหายความรู้สึกเช่นนี้ด้วยตัวเองจะทำให้คนเหล่านั้นรู้สึกถึงความทุกข์ยากของคนจนและมีจิตใจที่อยากจะช่วยเหลือคนเหล่านั้นนอกจากนี้แล้วอิสลามยังได้แนะนำให้ทำทานแก่คนยากจนและคนตกทุกข์ได้ยากในเดือนนี้เป็นพิเศษด้วย และก่อนที่เดือนแห่งการถือศีลอดจะสิ้นสุดลงอิสลามก็วางข้อกำหนดไว้อย่างเข้มงวด ให้มุสลิมทุกคนต้องจ่ายซะกาตฟิตรอห์ซึ่งเป็นข้าวสารประมาณสามลิตรแก่คนยากจนหรือคนไม่มีจะกินเพื่อให้คนเหล่านี้มีอาหารสำหรับฉลองวันเทศกาลอีดิลฟิตรี หากใครไม่จ่ายซะกาตฟิตรอห์อัลลอฮ์ก็จะยังไม่รับการถือศีลอดของคนผู้นั้นดังนั้นการถือศีลอดจึงเป็นมาตรการหนึ่งที่จะช่วยดึงคนมีอันจะกินให้หันมารับรู้ความรู้สึกของคนหิวโหยและช่วยเหลือคนเหล่านั้น สาม การถือศีลอดเป็นการฝึกฝนผู้ศรัทธาให้รู้จักอดทนในการที่จะเผชิญต่อความยากลำบากที่อาจจะเกิดขึ้นเป็นบางครั้งบางคราวในชีวิตเช่นการขาดแคลนอาหารหรือวิกฤตการณ์ต่างๆ สี่ การหิวและการอดอาหารนานเกินไปอาจทำให้ร่างกายอ่อนแอแต่การกินอาหารมากเกินไปนั้นก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพร่างกายของมนุษย์มากกว่าดังนั้นการถือศีลอดในบางครั้งจึงเป็นผลดีต่อสุขภาพของร่างกาย เป็นการบำบัดโรคบางอย่างเพราะการอดอาหารจะช่วยลดไขมันที่เกินความต้องการและขับสารพิษบางอย่างออกจากร่างกายการทดลองและการสังเกตของวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ยืนยันถึงเรื่องนี้แล้วท่านนบีได้เคยกล่าวว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีสกาตและสกาตของร่างกายคือการถือศีลอด ซึ่งสกาตหมายถึงการซักฟอกให้สะอาดและมีความเจริญงอกงาม ห้า การถือศีลอดเป็นการปกป้องผู้ถือศีลอดให้พ้นจากบาปต่างๆโดยเฉพาะในขณะถือศีลอดผู้ถือศีลอดไม่เพียงแต่จะต้องงดเว้นจากการกินการดื่มเท่านั้นแต่ยังต้องงดเว้นจากการนินทาว่าร้ายพูดจาไร้สาระการคิดและทำสิ่งชั่วช้าเลวทรามต่างๆด้วยอิสลามถือว่าคนที่ถือศีลอดแต่ยังไม่งดเว้นจากการนินทาว่าร้ายผู้อื่นนั้นจะไม่ได้อะไรจากการถือศีลอดนอกไปจากความหิว หก การถือศีลอดเป็นการฝึกจิตใจให้มีสมาธิแน่วแน่ในสิ่งที่ตัวเองยืนหยัดศรัทธาประสบการณ์ของบุคคลสำคัญสำคัญบางคนในโลกยืนยันถึงความจริงในเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดี เจ็ด ถึงแม้การถือศีลอดจะทำให้ท้องเกิดความหิวกระหายแต่ขณะเดียวกันมันก็ทำให้หัวใจเกิดความหิวกระหายที่จะทำดีด้วย แปด การถือศีลอดก่อให้เกิดความเสมอภาคขึ้นในหมู่ประชาชาติมุสลิมเพราะในเดือนรอมฎอนไม่ว่าใครจะรวยหรือจนขนาดไหนมุสลิมทุกคนต่างก็ต้องอดอาหารตามคำบัญชาของอัลลอฮ์ด้วยกันทั้งสิ้น ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องที่นำเสนอในวันนี้ คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามชมนะครับ ถ้าคุณชอบฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สนใจสาระเพิ่มเติม ไม่อยากให้ตำนานหลายๆอย่างสูญหายไป อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ